สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
อืม
มาเป็นประธานในรายการกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็มาแล้วเหมือนเดิม
อ๋อต้องไอ้นี่ก่อน
ทำไมอัปเดตช้าจัง มาแล้วสัญญาณ พอจะมาได้ช้าจริงๆ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,900 99 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
คุณวันเข้ามาสวัสดีนะคะคุณวันนะคะ
สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์และชื่อเล่นคำถามมาได้เลยค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตาม เพจด้วยนะคะเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
เข้ามาแล้วก็เตรียมแชร์กันออกไปนะครับนะคนละ 9,999 แชร์ อย่าลืมแซ่ จานโอจะเบิกเนตรไพ่แล้ว
อ่ะเสียไม่เปิดเพลง
เร็ว แชร์แล้วก็ถามเลย
คุณวันรุ่งเขาคบเราเพื่อผลประโยชน์ไหมคะแชร์แล้วค่ะ
อ่ะ
รุ่งเขาคบเราเพื่อผลประโยชน์ไหมคะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นเหรียญเลยแสดงว่าไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์นะคะแชร์แล้วลัคกี้3วันนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไร
ดูว่าดีหรือไม่ดีนะแค่นี้นะไพ่บอกว่าควรจะ
ทำบุญ
ทำบุญทำทานสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเยอะ
อันนี้มันทำบุญลงศพได้นะคะ
ๆนะ เร็ว
ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรแนะนำว่าให้ไปทำบุญลงศพ หรือว่าอะไรอาจารย์ครับสวดมนต์ไหว้พระ
สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา โดยอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานบอกนะ
ค่ะใช่แล้วค่ะปุ๊ก44ครอบครัวญาติทั้งแฟนรักเอ็นดูเราไหมคะ จริงๆอะนะถ้าเหมารวมนะคะมัน
เดี๋ยวรวมให้เขาก็เป็นผู้ใหญ่พิจารณาอย่างเป็นกลางใจเที่ยงธรรม
ใช่อันนี้คือไพ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะแล้วเขาจะเอ็นดูเรานะคะ แชร์แล้วการแฟนชื่อเสือเขารู้สึกอะไรกับเราคะช่วงนี้เงียบๆค่ะ
เสีย
แฟนชื่อเสือเขารู้สึกอะไรกับเรา
เขาไม่ค่อยอยาก
เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งทำงานเก่งใช่ไหม อ่ะแล้วอะไรต่ออาจารย์เขาบอกว่าอะไร
ก็เลยขี้เกียจจะมาคุยด้วย
อ่ะทำไมอ่ะ
เอาก็เอาทำงานเก่งไงก็เลยเกรงใจไม่อยากคุย นะ
อ่ะทำไมไปพูดอย่างนั้นนะท็อป
เอาผมพูดตามความจริงหน้าไพ่ไง
ก็ไพ่มันบอกแค่ว่าเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานเก่งเป็น working woman มองแล้วเป็นลักษณะผู้หญิงเก่งอะไรอย่างนี้มากกว่า
ไม่ธรรมดาไงระดับโลก
ใช่แล้วแม็กใช่ไหมคะ แฟนเกาหลีเขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับไม่ติดต่อมาครับ3 วันนี้ครับ
แชร์แล้วค่ะแพม25แฟนเก่าที่ชื่อลีจะได้กลับมาคบกับเราไหมคะ
มีโอกาสได้กลับมาคุยกันครับ3 วันนี้นะ
คบแบบเป็นแฟนอะไม่แน่ใจแต่ได้คุยกันแน่ค่ะ
นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ อย่าลืมแชร์ แล้ว
ข้างหน้านี้เราจะดูแค่3วันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าดูส่วนตัวดูได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะ
มาครับ
สนใจดูดวงส่วนตัว
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ท้าวแชมป์ไม่ได้มีค่าครู
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่สูงสุด Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอซีรี15
สนใจดูดวงอย่างละเอียด <coughs> ถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูนะคะและรับครอบเศียรครูด้วยนะ
ตามนี้ครับนะ
รู้สึกตาบวมๆไหม
ตาอะไรบวมๆอาจารย์โอ
ก็เมื่อกี้ไง ร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
มันเรื่องปกติขนา
ก็พอดีอาจารย์ โอได้ข่าวว่าคุณแม่อาจารย์โอเป็นต้อสองข้างเลย
ดคน นี่ก็วันนี้ก็ได้เจอ
ก็เลยสงสารท่านก็เลยร้องไห้ไปยกใหญ่
คนอื่นก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมขนาดเป็นสาวยังเป็นเลยเป็นต้อเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะตอนแก่เอามาชื่ออะไร
แล้วร้องไห้ร้องห่ม
อัน
เตยใช่ไหม แพมไปแล้วนะคะแพมมาใช่ไหม
อัน
แล้วเตยยัง
นี่ไงคนเนี้ย
นี่ไงแล้วนี่ล่ะ เตย32อยากทราบว่าของที่ส่งตีกลับสามีจะเป็นยังไงบ้างคะจะติดต่อกลับมาไหมคะ
ไม่ครับไม่มีการติดต่อเลยครับ
เงียบเลยนะ แชร์แล้วอ้ำ21 ปีแฟนที่ทะเลาะกันเขายังอยาก คุยกับเราอยู่ไหมคะอาจารย์
ดู3 วันนี้นะครับนะ
ถามอะไรแบบนี้
ก็คุยอ่ะไม่มีอะไร คุณก็ไปคุยสิ
คุยได้ค่ะ
ท่านอาจารย์โอบอกว่าเจ้าต้องไปคุยแซ่ แล้ว
อะไรคะท็อป
อาจารย์โอบอกให้ไปคุยได้ก็ไปคุยสิ
อาจารย์ท็อปบอกเอง
นะก็ไพ่มันว่าอย่างนั้นน่ะจริงไหมจะมานั่งบอกว่าอาจารย์โอเนี่ย ท่านเครียดนะ
แสบตาเลยตามบวม
ท่านอาจารย์โอเครียด
ไม่ได้เครียดหรอก
นะ
คือ สงสารคุณแม่คุณแม่เขาแก่แล้ว
ทุกคนต้องเป็น แม้กระทั่งพวกเราเองก็ต้องเป็นไม่ถึงวันใดก็วันหนึ่ง
อย่าพูดอย่างนั้นสิท็อป
ก็ถึงได้บอกให้ไปสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไว้ให้เยอะๆจะได้แสดงพลังนะ อ้าวนะ
แสบตา
มีใครจะถามอะไรเพิ่มไหมเวลามีจำกัดนะพอหมดดูคำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วไม่ได้อยู่นะ
ทำไมวันนี้ปิดผ้าม่านหมดเลยอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงก็เผื่อไอ้นี่ไงแสงมันแยงมาทางกระจกไงแยงตาเข้ามา
แล้วรู้ได้ไง
รู้ดิมันแยงเข้ามาหลายวันแล้วก็เลยดูเนี่ย นะแสงอย่างนั้นน่ะมันแยงกระจกแทงชิ่งเข้ามาเนี่ย นะ
ไม่ที่โอถามว่ารู้ได้ไงว่าโอจะแสบตาแล้วเขาถึงจะไม่ให้แสงมาแยงตา
รู้อาจารย์ท็อปรู้อาจารย์ท็อปเป็นคนมีเซนส์ชั้นสูงนะ ขนาดอาจารย์โอ้คิดเลยอาจารย์ท็อปก็ยังนั่งต่อไปเฉยๆ นะกดแชร์ออกไป
ตาบวมมากตาบวมมากตาบวมมาก
ฮะ ยังไม่บวมหนักมา
มาแสบตามันแสบ
เร็ว เวลาจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
มาเร็วไม่ถามกันแล้วใช่ไหมจะได้ออกนะคะ
ไม่ถามแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปเจอที่รายการ
สหวิทยาโหราค่ะ
อีก1 นาทีข้างหน้านะครับนะตามมานะ